เก็บไปแล้ว สวัสดีครับ ผมมาอัดคลิปที่สามใหม่ เนื่องจากเมื่อกี้เกิดการ เกิดการผิดพลาดทางเทคนิคขึ้นทำให้พวกเรา เป็นอย่างที่เห็นเนี่ยครับไม่ต้องสนใจมากหรอกครับ แล้วผมวันนี้ก็ใช้ชื่อเดิมครับ คือคุณออยลองเบเกอร์ครับ กับผู้ช่วยไอ้กับแขกรับเชิญกินลันเทิร์นครับอ้าว เฮ้ยหายหัวไปไหนของมึงอ๋อมาแล้วครับ
อยู่นี่ครับ ผมเกิดหัวชักตุ้ยครับ
ถ้าเกิดอยากโดนหมากัดเยอะๆนะครับ ขอแนะนำครับให้ไปเทศบาลบอกไว้ก่อน โอเคครับ วันนี้เราก็จะมาทัวร์รอบบ้านอีกสักรอบนึงครับ ไปครับตามผมมา เอาคุณแกนลันเทิร์นครับ หายไปไหนแล้วครับเนี่ย
อยู่นี่ครับ ผมไปซื้อโตเกียวนะครับ
อ๋อครับ โตเกียว โตเกียวจาก โตเกียวที่อยู่ประเทศญี่ปุ่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับโตเกียวทาวเวอร์
ถุยคนละโตเกียว
ไปเดินไปทำไมเราเดินถอยหลังกันนะครับ
เฮ้ย มึงต้องแบบนี้ดิ โอเคครับ ส่วนนี้ก็เป็นธุรกิจของบ้านผมเป็นการทำน้ำยา อย่าบังสิครับคุณกินแลนเทิร์น
ทำน้ำยาล้างขี้ครับ
เนี่ยครับ อะไรนะครับ พูดอีกทีดิ
น้ำยาล้างขี้ครับ
มึงบ้าแล้วเหรอครับ นี่ครับเป็นอย่างนี้นะครับ และต่อมาจะเป็นบ้านของคนบ้า ที่เราไปสั่งอาหารเขามากิน ถุย มาครับ ผ่านแบบๆแต่มองไม่ โอเคครับ เราจะไปคุยกับหมาของผมอีกสักรอบหนึ่ง ยุ่ง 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 โอเคครับ เราก็มาคุยกับสันจิ โอเคครับ ผมกลับมาแล้วครับ เรามาคุยกับสันจิสุนัขของผมกันนะครับ
ครับ มันเป็นหมาญี่ปุ่นครับ
เปล่าครับ แค่ชื่อมันญี่ปุ่น ญี่ปุ่น แต่จริงๆมันเป็นหมาไทยนี่แหละครับ มันพันธุ์บางกอก เอ้ย ถุย ไม่ใช่
มันพันธุ์พิษสุนัขบ้า
ถุย มีที่ไหน ตอนนี้เรากำลังทำภารกิจ ตอนนี้เรากำลังทำภารกิจ การไล่ล่าจีกันอยู่นะครับ นั่นครับ นั่นครับ เห็นแล้ว เห็นแวบๆครับ
เห็นไหมครับ ผมหันหลังอยู่ผมไม่เห็นครับ
มาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ
อยู่ไหนครับ
มันอยู่ข้างๆนี้นะครับอันนั้นนั่นเจอแล้วครับ
ไหนครับ มันว่องไวมากเลยครับ
เดี๋ยวผม มันว่องไวมากครับลองจับไปทันแล้ว โอ้โห
โอ้โห โอ้โห วิ่งเร็วอะ
ตอนนี้มันได้วิ่งหายไปไหนแล้วครับ
หายไปเลย
ผมก็ไม่เห็นครับ
หายไปแล้วครับ มันเร็วจน
ตอนนี้เราจะให้คุณกรีนแลนเทอร์โชว์ความสามารถพิเศษนะครับ คุณกรีนแลนเทอร์ครับ โชว์ความสามารถพิเศษของคุณนะครับ
ผมสามารถหัดตูดได้ครับ
เออ ถุย กูก็หันมา เอ็งต้องอยู่ข้างหลังพี่
คุณจะมาถ่ายต้นไม้ทำไม
คือว่าต้นไม้มันสวยครับ ต้นไม้บ้านผมมันสวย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 เลยเลยครับ โคตรจะสวย
จริงเหรอครับ
โคตรจะสวยเลยล่ะครับพูด
หัวผมก็ไม่หายชักกระตุกอยู่เลยครับ
ชักกระตุกใช่ไหมครับ นี่ครับพลังคาวบอยฟบ
เอื้อ เอื้อ
จับจับไม่ได้ครับ จับไม่โดน
จับไม่โดนเลยครับ
ผมเก่งครับ โอเคครับ
ผมจะหัดตูนอีกสองนาที
งั้น เราก็ควร ให้คุณกิรันเทอร์เขาโชว์ความสามารถพิเศษครับ คือการให้เห็นหน้าจริงของเขาครับ เอาแล้วครับ
ตายแล้วเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
เอาเห็นว่าไหวแล้วนะ พี่จะรอให้ผมขึ้นมาเต็มก่อนแล้วพี่ค่อยให้เห็นหน้า เอาครับ คุณกิรันเทอร์ครับช่วยโชว์ความสามารถพิเศษที่ไม่ใช่อย่างแรกทีครับ
ข้างในนะครับ
คือคุณบินได้ใช่ไหมครับ
ผมบินตลอดเลยครับคุณก็บินได้อะ
คือเปล่าครับของผมมีนิ้วรองอยู่ คุณช่วยบินแบบพุ่งปี๊ดตุ้งได้ไหมครับ
ได้ครับ มันตกลงมาตาย
ดูนะครับดูนะครับ อยู่ไหนครับโอ้โห
แล้ว
สุดยอดมากเลยครับ คุณกิรันเทน
หน้าหน้าจิ้มขี้วัว
คุณกิรันเทนช่วยโชว์อีกทีนึงครับ เมื่อกี้กล้องกล้องจับไม่ทันครับ โยนทางโน้นครับ โอ้โหล่วงลงมาแบบเทมาแล้วผมก็ลงไปกระทืบซ้ำต้ม เอาครับ
ตัวผมแบนแต่แต่
เชิญครับ ใช่ครับ ตัวเขาเป็นตั้งแต่อยู่แล้วครับ โอเคครับ
นี่มาถ่ายจักรยานของผมสองคันเลยครับ
โอเคคันนี้เป็นคันแรกที่เขาได้มานะครับ
ไม่ใช่ครับผมซื้อมา
เอาละครับ ผมนึกว่าได้
อันนี้ราคาที่ได้มา
อ๋อ เปล่าครับ อันนี้คันที่สองที่ได้มาครับ
เดี๋ยวผมจะขี่ให้ดูครับ
เอาขี่เลยครับ
ปั่นไม่ได้นะครับ
นี่ครับ ตัวจริงเขาเป็นอย่างนี้ครับ เขาไม่มีหัวครับ ถุยล้อเล่นครับ เขามีหัวครับแต่คงไม่เห็นหน้าจริงเขาไม่ได้ครับ โอเคครับ วันนี้ก็ก่อน